Summer in the hills, those hazy days I do.
โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม ArmyRacing อีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งนะครับ มาแกะดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะ คือนี่ก็สภาพดาวคอร์สของเรานะครับ นี่นะ มันจะทำ clean clean นะครับตลอตลอไว้ขับไปโรงเรียนนะ แต่ว่าผมก็ไม่ขับหรอก ผมจะจอดไว้ แล้วจะสั่งอะไรนะครับ มาดูกัน ไป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ นี่นะ กำลังจะแกะนะ ราคานะครับ สองร้อยกว่าบาทเลยนะ เนี่ย ไม่ออกแกะแค่นี้พอ นี่ครับ ผมสั่งอันนี้ นี่ครับ ผมผมสั่งอันนี้มานะทุกคนเออสองร้อยห้าสิบกว่าบาทสองร้อยเจ็ดสิบดิ เออ ไม่ใช่ครับ เราเล่น ดูกัน นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นของที่เราสั่งมานะทุกคน เป็นไง ทุกคนคิดว่าสวยไหม เออ หางปลาสแตนเลสนะครับ กับตัวตั้งนะ แค่นี้นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ เออ นี่นะ เดี๋ยวไปใส่กันเลย นี่นะทุกคน ทุกคนว่าเงาไหม พอใช้ได้นะครับ สแตนเลสดูงาน กล้องมันโฟกัสวะ นี่นะ ก็ได้อยู่นะครับ นี่ ใส่ง่ายๆครับ แค่นี้นะ นี่ เงาเกิน ได้เก็บอีกเยอะนะครับคันนี้ ข้างนั้นก็ใส่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาแกะนี่ใส่กันต่อ จะยากนิดนึงนะครับทุกคน ไม่ทำคนเดียว เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ โอเคนะทุกคน แกะกันเลย ผมก็ตั้งกล้องแล้วนะครับ ก็อยาก ทำสะดวกขึ้นมานิดนึง เก็บไว้ดีครับ ระวังเหยียบ แกะยากนะวะ นี่ นี่นะครับ คุณเห็นไหม มาใส่กันเลยนะ อุ้ย ตกเฉย ผมมาใส่แบบนี้ดีกว่า สะดวกกว่านะครับ ก็ใส่น็อตด้วยนะครับ รอดไหมเนาะ เอาน็อตอีกตัวหาย อยู่นี่โอเคนะ ผมก็ถ่ายไปตั้งเยอะแม่งใส่จนเสร็จ กล้องดับไปตอนไหนก็ไม่รู้ น่าจะเมมเต็ม นี่นะทุกคน ใส่แล้ว โคตรสกปรกเลย ตอนนี้ก็ ใส่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่ ตัวนี้กันนะ ทำไมไม่โฟกัสวะ เออ ช่างแม่มัน ใส่ไปเลยนะครับ มันจะคือไหมล่ะเนี่ย ผมว่ามันต้องโผล่แน่เลย เฮ้ยไม่โผล่ว่ะทุกคน นี่ เป็นไง ได้ไหมทุกคนว่า ก็นะ ดูอันเก่ามัน สนิมวะ เอ้า ไม่ใช่เบอร์ซะงั้น นี่ก็ไม่ใช่อีก มีแต่ปัญหานะครับ เออ อันนี้ใช่ละ นี่ ดูจากข้างหลังไปก่อนประมาณนี้นะครับ เออ โอ้โคตรเท่ อีกตัว ฝั่งนี้แม่งจะออกมาเยอะเลยทุกคน หรือว่าโซ่ผมมันยานวะ ต้องเอาเข้าไปอีกเหรอ แม่ง นี่นะครับทุกคน เป็นไง เป็นไง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็จะไม่ได้ลงแล้วนะคลิปเพลงนะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ